เรื่องจริง Night Life
เรื่องจริงในไลฟ์วันนี้นะครับคุณผู้ชมบอมนะครับพาคุณผู้ชมมาออกนอกสถานที่มาอยู่ที่ i Cafe Restaurant and Bar นะครับเพราะว่าวันนี้เรามีนัดคุยกันกับหนึ่งพระเอกหนุ่มช่อง 7 ของเรานะครับ หน้าตาของเขาเนี่ยหล่อมากๆ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬาฟุตบอล เคยเป็นทหารมาก่อน เป็นพิธีกรมาก่อน เรียกว่าคนนี้นี่ complete มาก แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของความหล่อแล้วก็ <laughs> ผมก็เล่นละครหงฟ้าเหมือนกัน เดี๋ยวจะไปขอวัดกันหน่อยดีกว่า เดี๋ยวไปดูว่าเขามาหรือยังครับไปตามผมมาเลยแล้วกันครับ เข้ามาในร้านกันนะครับ โอ้โห วันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับผู้ชมครับพี่บูมกิตก้องสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกคนดูพี่บูมว่าพี่บูมเนี่ยเป็นพระเอกช่อง
ครับ
7 นอกจากความเป็นพระเอกแล้วเป็นหลายอย่างมาก วันนี้เราเลยนะพี่บูมมาที่ร้านกาแฟนี้นะครับเพราะว่าเห็นพี่บูมเนี่ยทำเกี่ยวกับเบเกอรี่
ครับผม
ทำเบเกอรี่อยู่แล้วอะไรอย่างนี้เราต้องดื่มกาแฟควบคู่กับเบเกอรี่ของเราไหมครับพี่
เป็นคนชอบดื่มกาแฟชอบรสชาติของกาแฟวันนี้ก็เลยมาที่นี่แล้วก็มาทำกาแฟดริป
กาแฟดิ
ให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม
ให้ผมชิม
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้ให้พี่บูมเนี่ยทำกาแฟก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันครับคุณผู้ชมครับ กาแฟปกติจะมีหลากหลายรสชาติเนาะ
ใช่ครับผม
ก็จะมีแบบเป็นกาแฟรสชาติที่ขมไปเลยแบบเข้มๆไปเลย
ใช่ครับผมแล้วก็มีออกหวาน
นอกจากนั้นก็คือรสชาติเปรี้ยวของกาแฟ
ติดเปรี้ยว
เดี๋ยวจะมาคุยกันถึงชีวิตของพี่บูมรสขมหวานเปรี้ยว
หนักไปทางเปรี้ยวนะฮะ
เฮ้ย
เสร็จแล้วครับ และตอนนี้ครับผมกาแฟทั้ง3รสชาติที่บูมทำนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้แขกรับเชิญของเราหรือว่าน้องบอมเนี่ยได้ลองชิมดู
<laughs> เดี๋ยวพี่บูมผมยังเป็นพิธีกรอยู่ครับพี่
อ๋อขอโทษพี่
อันนี้เรื่องจริงในไลฟ์ครับเดี๋ยวเที่ยงบันเทิงค่อยให้พี่เป็นพิธีกร
แต่ถ้าไม่ว่างบอกนะ
ผมว่างทุกเมื่อแน่นอน
อ๋อโอเค
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากรสชาติขมก่อนละกัน
ผมก่อนเลยนี่เลย
ขมก่อนเลย
ชิมเลย อันนี้แบบว่าเข้มๆเหมาะกับผู้ชายเข้มๆอย่างเรา
ครับ ใช่ครับพี่
เป็นไงฮะ
เก็บสีหน้าไม่ค่อย
<laughs>
คุยถึงความขมๆในชีวิตพี่บูมหน่อยดีกว่าพี่บูมเคยเป็นเด็กเกเรมาก่อน
ครับผมเรียกว่าดื้อแล้วกันแล้วก็ไม่อยากเรียน
อ่า
ซึ่งเราคิดผิดไปเพราะว่าณตอนนั้นหน้าที่ของเราคือการเรียน
ครับ
แต่เราดันเลือกที่จะไม่อยากเรียนอยากออกมาทำงานอยากพิสูจน์ตัวเองความคิดแบบวัยรุ่นโง่ๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืมงานอะไรบอกได้ไหม
ไปแบกกระเบื้องแบกของเป็นพนักงาน
อ๋อเหรอ
back stock ใช้แรงงานเลย
เออ
เหนื่อยมากทำเดือนแรกจำได้เลยเงินเดือนออกมา
ครับ
3,000 กว่าบาทเอาแค่ค่ากินอย่างเดียวดีกว่ามันไม่พอ
อ่า ครับ
เรายิ่งมานั่งคิดว่าแบบเราคนเดียวทำงานแค่เลี้ยงดูตัวเองแค่กินข้าวนี่ยังไม่ได้รวมว่าผ่อน
อืม
บ้านผ่อนรถค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์นี่คือยังไม่ได้คิดเลยนะ
อืมใช่ อ่า
เงินเดือน 3,000 กว่าบาทเนี่ยแค่
ไม่มีทางพอ
แล้วพ่อแม่เราอะเลี้ยงลูก3คนส่งโรงเรียนเอกชนหมดผ่อนบ้านผ่อนรถค่าใช้จ่ายทุกอย่างทำไมคุณพ่อคุณแม่ถึงทำไหวเกิดมาไม่เคยเห็นคุณแม่ร้องไห้
อ่าครับ อืม
เราแบบโอ้โหช่วงเวลาที่ผ่านมาเราคิดอะไรอยู่เราทำอะไรอยู่อะไรช่วงนั้นเกิดความคิดกับตัวเองว่ายังไงก็จะต้องกลับมาแบบทำให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวเราให้ได้ก็เลยตั้งใจเรียนจนจบกศน.แล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาตรี
อ่า ครับ มาถึงความหวานบ้างดีกว่าเรามาเริ่มทำงานวงการบันเทิงได้ยังไงครับพี่บูมอือฮึ
มีพี่ที่เคยเรียนที่เดียวกันแนะนำให้รู้จักกับผู้จัดการคนหนึ่งแล้วเราคุยกันแล้วถูกคอผมก็เลยตกลงตัดสินใจทำงานกับพี่เบิ้มแล้วก็ไปถ่าย
อืม
MV ไปเดินแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแคสเรื่องแรกผมจำได้เลยช่อง7จะเปิดละครเรื่องหนึ่ง
อา อา
แล้วบทมันว่างอยู่
เหรอ
แต่เป็นรับเชิญนะ
อาครับ
พอเราเล่นเรื่องนั้นเสร็จปุ๊บช่องก็เรียกเข้าไปแล้วก็ไปเซ็น
ครับ อืมอืมรับเชิญเสร็จปุ๊บเห็นว่ามีเป็น
สัญญา รับเชิญเสร็จแล้วไปลูกคนใช้
ลูกคนใช้
เพื่อนพระเอกแล้วก็เป็นพระเอกละครเย็นแล้วก็เป็นพระรองหลังข่าว
อา อืม
ก็เพิ่งขึ้นมาเป็นพระเอกละครหลังข่าวก็เมื่อประมาณ
ละครหลังข่าว
3-4 ปีที่แล้วครับ
ตัวร้ายได้เป็นไหม
เพิ่งมาเป็นตัวร้ายเข็มซ่อนปลายเมื่อปีที่แล้ว
เอ อพ่อพระเอก
<laughs> เดี๋ยวว่าจะลองเป็นนางเอกดูก่อน
เอ้ยโอ้โห อันนี้ก็คือเรื่องหวานๆของวงการบันเทิง
ครับ
หวานอีกหนึ่งอย่างที่พี่บูมไม่พูดไม่ได้
ขนมแน่เลย
ความรักสิครับพี่
อ๋อครับผม
คบกันมานี่เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะพี่บูม
รู้จักกันมา10 ปีครับ
ปีที่แล้วเห็นให้สัมภาษณ์ว่าปีเนี้ยจะมี plan แต่งงาน
ปีที่แล้วผมบอกว่าปีหน้า
ก็คือปีนี้
ก็พอมาปีนี้ผมก็บอกปีหน้า
<laughs> คือปีหน้าอยู่
<laughs> ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คาดว่าจะปีนี้
ครับ
ครับ
การดูแลเพิ่มความหวานด้วยกันเนี่ยของคู่พี่บูมเป็นยังไงบ้าง
ถ้าจากวันแรกไม่ได้เพิ่มเลยนะเพราะว่าเราหวานตั้งแต่วันแรกผมเป็นคนสม่ำเสมอ
อ่า อ่าครับ
ใช่แล้วก็จะไม่ทำอะไรที่มันมากเกินไปแล้วเรารู้สึกว่าแล้ววันหนึ่งเราจะไม่อยากทำเราจะเบื่อ
อืม
คือเรียกว่ามันไม่มีโปรอะ
เหรออย่างวาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปฉลองที่ไหนกันมาพี่บูม
ก็ไม่ได้หวานอะไรกันแต่ก็บอกรักแล้วก็โอนให้ปกติ
อ่า <laughs> เดี๋ยวให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือกาแฟรสชาติที่มันควรจะขม
ครับ
เดี๋ยวจะมาลองชิมกันดูว่ามันจะหวานไหมนะครับ
หวานไหม ได้
พอเล่าเรื่องหวานๆปุ๊บกาแฟทุกอย่างที่มันขมนะคุณผู้ชมนะหวานเลยผ่านไปแล้วขมหวานเดี๋ยวเรามาพูดถึงอีกหนึ่งรสชาติแล้วกันนะครับของกาแฟนั่นก็คือรสชาติของเปรี้ยว
ครับ ครับผม
ถ้าพูดถึงความเปรี้ยวกับพี่บูมคงจะพูดถึง activity ของเราหน่อยดีกว่า
กิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เท้าลอยจากพื้นเนี่ย ไม่ทำเลย
ไม่ทำเลยเหรอ
กลัวมากขนาดแบบว่าสมมุติเป็นฟุตบาทเล็กๆที่ต้องเดินขึ้นไปแล้วก็ไปเดินก็ไม่เอาก็เดินข้ามไปก็จบแล้วรู้สึกว่าที่ผาดโผนที่สุดในชีวิตเนี่ยคือการเตะฟุตบอล
ครับ อ่า อ่า เหรอ
คือได้วิ่งเร็วได้ปะทะได้อะไรเพราะว่าเราต้องเก็บสังขารไว้ทำงาน
เออ
อีกอย่างหนึ่งเราเป็นคนชอบดูคลิปใน Facebook ใน
อ่า
YouTube อะไรต่างๆเนี่ย
อ่าแบบอุบัติเหตุ
ที่เขาเล่นอะไรที่มันผาดโผนแล้วมันพลาด
อ่า
เราดูแล้วเราก็จะรู้สึกว่าถ้าเป็นเราเราจะไม่ทำกลายเป็นคนกลัวอุบัติเหตุไปเลยก็เลยจะใช้ชีวิตค่อนข้างระมัดระวัง
อ๋อ มีอะไรอีกไหมที่แบบเราอยากทำแต่ไม่เคยทำ
ได้ทำหมดแล้วนะนักฟุตบอลเนี่ยเราก็อาจจะไปไม่ถึงฝันที่เราคาดไว้ว่าอยากจะเตะเป็นอาชีพแต่ว่าทุกวันนี้เราก็ยังมีโอกาสได้ทำอยู่ก็ยังได้เตะอยู่ทหารที่อยากเป็นเราก็ได้สมัครแล้วก็เป็นไปแล้วพอโตขึ้นมาพอเราได้เริ่มเล่นละครพอเราเริ่มมีเงินทุนอะไรเงี้ยเราก็อยากเป็นนักธุรกิจ
ครับ อ่า ครับ แน่นอนหลายคนรู้แล้วบูมเบคเปิดมานานหรือยังครับพี่
ครับผม 6 ปีประมาณ6
6 ปีแล้ว
ปี 5-6 ปี
ราคาของขนมปังยัง24 บาท
6 ปีเพิ่มมา2 บาทครับ
6 ปีเพิ่มมา2 บาทเฮ้ยไม่ได้เพิ่มเยอะเลยนะ
ใช่ เพิ่งมาเพิ่มได้ปียังไม่ปีเลยด้วยซ้ำด้วยวัตถุดิบเราอะเราใช้ของคุณภาพดีจริงๆแต่ว่าเราก็ยังคงรักษาราคาไว้24
เออ อ่า
บาท
อืม
เรียกว่าทำเอาแบบสนองความต้องการตัวเองที่แบบเราอยากเติมเต็มส่วนที่เราหายไปตอนเด็ก
ทำเอา
นั่นคือเราจะทำของดีแล้วมันต้องอร่อย
ครับ
ที่สำคัญราคาต้องถูกทุกคนจะได้ซื้อ
อืม อืม
กินกันได้หมด
ที่ไทยเนี่ยมีที่ไหนบ้างนะครับ
ก็จะเน้นไปทางห้าง food court ที่ศูนย์แพทย์ตรงพระราม
ครับ
9มี food court ที่โรงพยาบาลจุฬา
อือฮึ อืม
ออกบูธที่ห้างแฟชั่นไอแลนด์ตรงรามอินทรา
อืม ครับ
ออกบูธที่รัชดาตลาดละลายทรัพย์
เยอะมากเลยนะพี่บูม
ใช่ก็ประมาณนี้เหมือนว่าเราเข้าหาลูกค้ามากขึ้นกระจายไปไม่ได้แบบตั้งเป็นโชว์รูมแล้วก็ให้คนเข้ามาหาซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น
ครับ อ่า พอได้ลองทำกาแฟมี
ครับ
plan จะไปทำกับของร้านตัวเองไหมพี่
ชอบ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพราะว่าจริงๆช่วงนี้เป็นคนก็ติดกาแฟแล้วก็มีเวลาว่างอย่างวันนี้ได้มีโอกาสลองทำก็สนุกนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อาจจะซื้อไว้ทำที่บ้านอะไร
ครับ อืม เออ นอกจากใน IG เนี่ยจะมีรูปคู่หวานๆไปแล้วน้องนีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่โอ้โหอยู่ใน
<laughs>
IG พี่บูมเยอะมากเหมือนกัน
ครับผมจริงๆพี่เลี้ยงเหมือนลูกเลยนะนีเปอร์เนี่ย
อ่า
ด้วยความที่เมื่อก่อนเราเป็นคนที่กลัวสุนัขมาก
เอ้ยเหรอ
จริงๆเป็นคนกลัวมากจุดเริ่มต้นมาจากที่แฟนพี่เลี้ยงสุนัขชิวาว่าเหมือนกันตอนแรกๆเราก็กลัวนะทั้งๆที่ชิวาว่าแบบตัว
อืม
2-3 โลอ่ะก็ไม่กล้าเล่นไม่กล้าอะไรจนเรารู้สึกว่าเขาน่ารักเราไปไหนเขาไม่ทำอะไรเลยเขานั่งรอเรากลับมาเขาไม่โกรธเขาไม่บ่นเขาไม่ว่าอะไรเราผมเลยรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่มหัศจรรย์มาก
อืม อืม
เราก็เลยเปิดใจให้เขาจนวันหนึ่งเขาจากไปเราก็รู้สึกว่าแบบมันคือการสูญเสียครั้งแรกในชีวิตเลยเสียใจมากๆแบบโหช่วงนั้นเครียดมากที่ทำอะไรพี่ก็ไม่มีความสุขจนมีคนแนะนำบอกว่าไปรับมาเพิ่มผมก็บอกว่ามันไม่สามารถลืมคนเก่าได้นะต่อให้ผมรับคนใหม่มาเขาบอกใช่
ครับ เออ อืม อืม อืม
แต่ว่ามันจะทำให้คุณน่ะมีความสุขกับสิ่งใหม่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ลืม
อืม ครับ
เราก็เลยตั้งใจกับคนใหม่ก็คือนีเปอร์ว่าเราจะรักและจะดูแลเขาให้ดีที่สุดถึงวันที่เขาจากไปอีกเราจะได้ไม่ต้องมารู้สึกแบบนี้อีก
นิเปอร์ ครับ อืม
ก็เลยจะเห็นว่าแบบไปด้วยทุกที่แล้วก็
ทุกที่เนาะ อัพรูปก็บ่อยมาก
ลงรูปอยู่ตลอดคืออยากให้เขาแบบ
เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพี่บูม
ใช่ใช่เพราะอย่างที่บอกเลี้ยงเป็นลูก
ก็ได้คุยกับพี่บูมไม่ว่าจะเป็นความขมที่เคยผ่านมาความหวานงานวงการบันเทิงความรักความเปรี้ยวถึงธุรกิจที่พี่บูมได้ทำมาเยอะมากเลยฝากผลงานหน่อยละกันครับพี่บูม
ละครเคหาสน์นางคอยก็เพิ่งจบไปก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีมาตลอดเลยกับ10
อืม
ปีแล้วที่อยู่ในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเล่นละครเรื่องไหนก็แฟนๆก็ติดตามและให้กำลังใจกันอยู่ตลอดแล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครเรื่องกล้าผาเหล็กอยู่ครับแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีละครใหม่เร็วๆนี้แต่ว่าเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวรอให้ทางช่องอนุญาต
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวจะมาบอกว่าจะมีละครเรื่องใหม่ครับผม
ต้องติดตามกันนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่บูมมากที่สละเวลานะครับมาพูดคุยกับเรานะครับในรายการเรื่องจริง
ยินดีครับ
Night Life นะครับขอบคุณพี่บูมมากๆเลยนะครับ
ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เต็มอิ่มจุใจกันเลยนะครับในค่ำคืนนี้ และนี่คือความ Exclusive จากเหล่าคนดังนะฮะที่เราจะนำมาฝากคุณผู้ชมกันทุกอาทิตย์แบบนี้สำหรับคืนนี้เรื่องจริง Night Life ของเรานี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ทุกคืนวันเสาร์4 ทุ่มครึ่งช่อง 7 HD คืนนี้นอนหลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ครับ